สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมาดูผักนี้หอมแย้ โอ้ย เอากล้าเมล็ดเข้าไว้ สงสัยจะงอกหมดทุกเมล็ด ไม่รู้เราจะไปลงตรงไหน นะ งอกดีมากเลยค่ะ ยี่ห้อนี้ อือหือ จะใส่กระถางเล็กๆไว้หน้าร้านดีไหม งอกดีมากเลย วันนี้พามาดูแค่หอม วันนี้พามาดูแค่หอมแย้ว่า อัตราการงอกเขาดีมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูนี่กับเพื่อนๆ เราไม่รู้จะไปลงตรงไหนเนี่ย มันแน่นมากเลย โอ้โห เรา งอกเขา เยอะเกินไป สองหนึ่งเท เทลงหมดเลย อื้อหือ ต้องรับผิดชอบนะเนี่ย ทำให้เขางอกออกมาแล้วเราต้องรับผิดชอบเขา โดยการ ย้ายต้นกล้า โอ้โห แจก นี่ค่ะ เป็นกระจุกเลยเนี่ย โอ้โห เป็นล้านล้านเลย ล้านล้านเลยนะเนี่ย เห็นลูกค้าบอกว่ามันไม่งอก เราก็เลยเอามาเทลงเลย เดี๋ยวเขากลับมาจะโชว์ให้เขาดู ลูกค้าคนนั้นไปไหนเนาะ บอกว่าซื้อไปแล้วมันไม่งอก ดู สงสัยเขาก็คงจะไป หว่าน แล้วก็ความชื้นน่าจะไม่พอเนาะ เขาก็เลยไม่งอก ส่วนเรา ทำให้มันไม่ขาดความชื้น นะคะ เราจะไปลงตรงไหนเนี่ย เออทำให้เขาออกมาแล้วเราต้องรับผิดชอบเขาเนี่ย ดูได้หลายกระถางแล้วเพื่อนๆโน่น หนึ่งสองกระถางสามสี่ห้านี่ยังไม่หมดนะ หาที่ลงก่อน ไปแล้วสวัสดีค่ะ